บัดนี้ <coughs> เป็นครั้งที่ แปดสิบ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายธนจิตเพตราขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่องค์พระขวัมปติเถระเจ้าองค์สมองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะ สัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพะทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพะทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพะทา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุ ปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะ สัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังอิเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพะสัพพุปัทถวา เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะระหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังขันจะอะตะโขจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะระหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังขันจะยันนูนะมยัมปิเชนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อาทโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภะระวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยยปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังโสอาทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมมหาอิมังธัมมัสสะมะยังทักขิตาเยวะปาราชิตสังขันติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสารทิวะเนตตานิคเหตวาอินทิริยานิรขันติปันทิตาติ อาทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราชกุมาตา สุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสตุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโห โหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยทัพพิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทัพพิมายหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัทสาสุกังมนสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจสิโลกมนัส มนุกัสสมิ ยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตากิริคัพพลังพหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันนีนา โตมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมันราสาสุธา วิปัสสันนะมะนาวิลาภิญโญปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมักกลุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตะละหุตุราหุยานังอมนุสสานัทัสสนังอเปเกสตมัตถขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเก สหัสสานังอมนุสสานมัตถสุงอเปเกนันตมัตถขุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจัสพังอภิญญายะววกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสมิคิราหิอนุปุพโสสตสหัสสาวยัคขาภุมมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาเป็นจัสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคาหิโกวิปุลสนิเวสนัง พิญโยนังสตสหสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปาคะสามิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตระโถปสาสติคันทพนังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราช ราชาวิ ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะ ภะหโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังตรัญจติสังราชากุเวรตปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะอโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังสตะลัทโถทักขิเนนะวิรุณโกปชีเมนะวิรูปโคเวโรตลังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททัลลมนาอัถังสุวเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจวิปุโตสหจันทโนกมาเสโทจากินนุคันทุนิคันทุจัปนาโทปมันโยจะเทวสุโตจมาตริจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมพรูสุริยวัชชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมพลสตระอาคูปายาคาทายาติพิยามุนาทตรัฐาจะอากูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาชิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสนหาหิวาจาหีอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุ พุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตทิมันโตยสติโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปาจิตติสุจิติจะปหาราโทนมูจีสหตทัญจะปริปุตตานังตเพเวโรจนามกาสันนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธะมุปาขมุงสมิโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัตติโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรักกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรักกิตานักขตานิปุรักกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัตติโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังตมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชรมาคีสิขาหรือว่าอริตกาจะโรชจะอุมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนติโนทเสเตสัสทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังตมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสตตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสติโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกโขนังตมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตคยหาปามุขอาคูเทวาวิจักกนาสธรรมัตตาหารคชามิสกาจะยสัตติโนธนยังอาคาปชุนโนโยติสาภิวัสติตเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังตมิติงวนังเคมิยาตุติตายามากัตกาจะยสัตติโน สัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังตัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหปวุตชาติมัคขีลังโอกตินนะมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพรม มาปปารมัตโตจะตุตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสามิติงวนังสหัสพรหมตุกานังมหาพรหมาภิติเอทติโอปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยสัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกนหัตตมันทิยัง เอถคันหัตถพันธทาลาเกนะพันธมัตถโวสมันตาปริวาเลธมาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนหาเสนังอเปสยิปานินาตรมาหัจจาสลังกตวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววัคคิตวนาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตปปมะกลุงตุตวะพุทธัสสะสาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปีอินชยงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายะสัตติโนโมทันเตสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาหาเต นะโมเมพุทธเตชะสารตนะจยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรักขากาสมุทธภูตุงคังคา จะสัพพรมชยปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยยะชัยยะขคนระตนระนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทะนาคีปิศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะ ทุนนิมิตตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขศาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุระคันธกะชัยยะชัยยะคัชพลณตุลงสุกะระภุชงสีหพยคทิปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตาเสนารีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทะระณีตเรสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะทะระณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทะคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปะทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะอมะเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจาเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตรัตถโกอัฏฐาละสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะรังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามาเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะ สิริมะโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามาเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามาเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณามาเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปะโมทิตาชัยยะตถานาคคณามาเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาสะพรัมมคณามเหสิโนชะยันโต โพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปะราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปะโมทติสุนักขตังสุมังคะรังสุปภาตังสุหุจิตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิ สุยิถังพรหมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะนีติเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานะละพันตเถปะทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธสาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัตมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทานังสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิสปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถา ยุตตกาเล ปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวารันโตจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวะเนอนาคปินติกัสสะอาราเมตระโขภควาภิกขุอมันเตติภิกขโวติภตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภจติอุตตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภจติอุตตานิกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอาภิสัมพุจติอาภิสเมติอาภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติ ปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสเพธัมมาอนัตตาติอะทะมะโวจะภควาอัตตมะนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภิ นันทุนติ อติตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตัมปหินันตังอปันอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัทธะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุภารุหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามะละนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาลิมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรโตตีตันโตอจิกขเตมุนีติมุนีผู้สงบย่อมเรียก ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวัง ชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมะละนังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมะยามะลิตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะละนะปริโยสันนังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะละนังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอะจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจักนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะลันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะหังมะลิสะมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิเพพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันโตสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิง ฐาเนอธิคตาธิคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ อาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโวนะโมโพธิสตโตอคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสตโตอคันติมายะอิติภควายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานะวกาจภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเส ทะชาตะอาทะวะโวปปาติกานิญญาณิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสัตตังธัมโมธัมมัทราจาปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจาอัมเหรักขตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยัปปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา ทุกขปตาจะนิทุขาพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพะทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคาตาโหตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่น ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อามูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ